สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะวันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับซึ่งวันนี้ฮะเป็นเรนเจอร์เฮ้ยมีแครอทมีแครอทมีถุงมือ <laughs> มันก็เข้าทีดิเข้าทางเลยฮะเข้าทางเลยหยิบอันนี้มา ปุ๊บเราต้องใช้หนามไหมไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ คือเข้าทางฮะเข้าทางเลยอยากจะบอกเหลือเกิน ว่ารักเธอเสมออันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็แครอท อันนี้วางไว้ตรงนี้ <laughs> อะไรคือเข้าทางมันมีถุงมือมาให้ฮะไปกันเลยครับเดี๋ยวถุงมือขึ้นไม่ได้ยังขึ้นไม่ได้ ไฟตรงข้ามฮะโอ้โหอาวุธ3ชิ้นพี่เอ้ยจะโหดไปไหนคือถ้ามันมาแครอทเนี่ยผมก็อยากจะเล่นแบบไอแครอทอะ <laughs> กูเบิร์ดแครอทฮะขออีกทีนึงเรียบร้อย แครอทแครอทแครอทนะมีดาบนะมีดาบมีดาบมีดาบมีกล้วยมีกล้วยมีกล้วย reload หนึ่งทีมีนี่ไงโอ้โหออกมาอย่างสั่งได้ฮะสั่งได้ล็อกอันนี้ล็อกอันนี้ไว้ฮะแล้วก็ไปกันต่อครับได้กูเบิร์ดแครอทแหละ1ตัวฮะส่วนของที่เราจะเล่นวันนี้นี่อาจจะเป็นแส้หรือเป็นอะไรก็ได้แล้วนะถ้าสมมุติของ stun ออกมานี่ผมไม่รีรอที่จะเล่นมีดด้วยนะครับวันนี้นะอาตี้ไฟตรงข้ามมีหอกค่อนข้างเร็วแล้วเราก็โดนตีแรงจังเอ้ยมี stun ด้วยเอาหยิบมาสิครับถุงมืออีกข้างหนึ่งเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยวันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรครับท่าน วันนี้วันอะไร วันเสาร์สำหรับผมวันนี้คลิปออกวันอาทิตย์ใช่ไหม <laughs> คลิปออกวันอาทิตย์นะฮะก็ เฮ้ยแบบผมเฮ้ยหนักมากคือแบบของมาแบบ เดี๋ยวรวมของกันอันนี้ได้ Falcon Blade แครอทกูเบิร์ดครับไปกันต่อฮะ คือเว็บที่3ผมได้ไอ้นี่แล้วอ่ะ Falcon Blade อ่ะคือแบบเฮ้ยได้แครอทกูเบิร์ดด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนักมากไปตรงข้ามมีอิสลามไทม์ฮะอิสลามไทม์เรา stun เขาได้แต่ damage เราไม่เข้าเว้ย damage 4หน่วย <laughs> ฝ่ายตรงข้ามหิวอะไรหิวตัวละ4หิวตัวละ4 <laughs> เอา2ชิ้นเราตีไม่เข้าฮะตีไม่เข้า wave ที่14แล้วเรามีหนามนะมีหนามมีหนามฝ่ายตรงข้าม damage อะไรเนี่ย8 8 8หนามเรา6แล้วหนามเรามาจากไหนอ่ะอ๋ออันนี้นี่ทอนเบิร์ดทอนเบิร์ดเอาตีหน่อยตีหน่อยกูเบิร์ดเราฮิวได้นะฮิวได้เหมือนกัน แม่นึกว่าจะตีไม่เข้ามา Falcon Blade มาฮะ Falcon Blade มาหยิบอันนี้มาเอาอันนี้มาขายกระทะไปฮะขายกระทะไปแล้วก็ reload หนึ่งที ไม่อยากวันนี้ผมไม่ได้เล่น Cross Blade นะแต่ก็เสียดายแอบเสียดายอยู่นะแอบเสียดายอยู่ครับเดี๋ยวผมเอาถ่านมาก่อน1ตัว reload ล็อกอันนี้แล้วก็ซื้ออันนี้มาอีกอันหนึ่งฮะแล้วก็ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ อย่างน้อยก็มีกูเบิร์ดแล้วกูเบิร์ดแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บตีไป2ทีตึ๊กตึ๊กตึ๊ก มันนับทีเดียวหรือนับ2ทีเนี่ย Falcon Blade เนี่ยมันไม่ได้ตี2ทีผมก็นึกว่ากูเบิร์ดมันจะเด้ง2ทีนะ โอเคโอเคโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็น่าสนใจนะ snowball ฮะ หยิบอันนี้มาก่อนจะว่าไปเมื่อกี้ผมว่าจะเล่นอะไรนะเล่นแส้ใช่ไหม เล่นแส้รีโล ล็อกอันนี้เอ้ยมีดมาแล้วยังไง มีดมาเดี๋ยว3อย่างนี้ผมซื้อหมดนะครับโอเค ไปกันต่อฮะ บอกแล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะไม่รีรอที่จะเล่นมีดนะเฮ้ยผมก็หยิบมาไว้ที่มีดไอ้ที่ Falcon Blade นะตัวนี้ cooldown 1วิ1วิอาร์ตี้ Empower ขึ้นมา4หน่วยธนูผมก็ damage 7ก็ถือว่าแรง ถือว่าแรงฮะถือว่าแรงแล้วตี้เฮ้อ damage Falcon Blade นี่ damage แบบว่า สวยอะสวยสวยเลยหยิบนี้ออกมาครับแล้วก็บลูเบอรี่แล้วก็โอ้ยซื้อได้หมดเลย ซื้อได้หมดเลยฮะแล้วเดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้ ไปกันต่อครับ แล้วกูเบิร์ดผมน่าจะเด้งไวขึ้นหรือเปล่าไม่รู้หรือเปล่าอาร์ตี้ปึ๊บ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  ได้อยู่นะ damage 4หน่วยแล้วฮะ4หน่วย4หน่วยปึ๊บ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 6โอ้ย8 empower ขึ้น8หน่วยอะ ขึ้น8หน่วยเดี๋ยวนะมีดผม damage 13ธนูผม damage 11ถือว่าแรง ถือว่าแรงฮะถือว่าแรงเอ้ย Lucky Clover มา1ใบฮะแล้ว oil lamp ทานอีก1อัน oil lamp อีก1อันฮะ reroll 1ทีมี อันนี้1อันแล้วก็ Corrupted Crystal ต้องใช้ไหม ไม่ใช้นะเอ้ย oil lamp มา ใช้ oil lamp ก่อนอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามมีแพนด้าแพนด้าแพนดามเนียมนะกระทะแพนดามเนียมฮะแล้วก็มีผักผลไม้อีกนิดหน่อยนิดหน่อยแต่เรามีแครอทกูเบิร์ดครับเพราะฉะนั้นเรื่องพิษเราหายห่วงนะวันนี้ฮะ แต่เราไปห่วงเรื่อง damage แทน <laughs> พูดเรื่อง damage แทนเฮ้ยเรา cri ด้วย ไปห่วงเรื่อง damage ฮะ wave ที่8ฮะเล่นอะไรดีเรา เล่นอะไรดีคือเล่นอะไรก็ได้แล้วนะฮะตอนเนี้ยเล่นอะไรก็ได้แล้วถ้าสมมุติเราจะเล่นมีด stun เนี่ยมันก็เล่นได้นะแต่เรามีอะไรที่ใช้ stun ได้บ้าง มีอะไร stun ได้บ้าง Poison Ivy เรามีพิษไหมไม่มี Mega Clover ก็ดีนะแต่เราต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะฮะ Yggdrasil Leaf เราไม่ได้เล่นสายเวท Piercing Arrow Piercing Arrow มันจะทำให้เรา cri แรงขึ้นนะแต่ damage เราไม่ขึ้นนะฮะไม่ขึ้น เอาเป็น Mega Clover ไหม Mega Clover ก็ตึ๊ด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 ช่องไม่พอวะเนี่ยหยิบมาก่อนแล้วกันนะ Mega Clover ครับหยิบนี้มาเอาพยาพิษมาหยิบอันนี้ออกมา แล้วก็ ไปกันต่อครับ วางไปก่อนไฟตรงข้ามมีแส้มาแล้วฮะ Poison Ivy เข้ามาแล้วด้วยเนาะแต่เราเล่น Mega Clover ฮะ <laughs> จะว่าไปเล่นมีดพิษนี่เล่น Poison Ivy ก็ได้นะเมื่อกี้แต่เราไม่ได้ถือมาเลยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะว่าไปเราไม่มีอะไรช่วยฮิวตัวเองเลยนี่ไม่มีเลยใช่ไหม คุ้นๆเหมือนจะไม่มีฮะไม่มีเลยฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้1และ2ครับแล้วก็ หยิบช่องมาก่อนตอนนี้เราต้องการช่องจำนวนมากฮะต้องการช่องจำนวนที่พอสมควรเลยล็อกชุดเกราะไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ตอนนี้ผมมี oil lamp แค่อันเดียวเองนะฮะ ผมอยากได้สัก 2 อันแหละ 2 อัน ฝ่ายตรงข้ามเล่น Miss Fortune ครับ แต่เขาไม่มีค่า luck นะ แต่เขามีคอน stun แต่มันไม่มีมีดฮะ ไม่มีมีด มีเกราะมาแล้ว มีเกราะ Empower ขึ้นมา 6 หน่วยโอ้โหเราก็ cri 28 cri 36 cri น่ารักฮะ ตอนนี้ cri กำลังน่ารักเลย แล้วเรามี Time Melt Time Melt ใช้กับอะไรได้บ้าง Time Melt มาเพิ่มเวลาไอตัวนี้ฮะ แครอทคูเบิร์ตให้มันนานขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 60% ตัวนี้มันจะคงค่า Empower เนี่ย 8 วินาทีเนาะ 8 6 48 ก็เพิ่มอีก 4.8 วินาที 4.8 วินาทีก็ 12 วิ Empower จะขึ้นค้างไว้ 12 วินาทีนะฮะ ส่วน Enchant Weapon เอาไว้ใช้กับอะไร กับตัวนี้เหรอ คุ้มไหม คุ้มไหมเรามี Fortuna Hope ไม่คุ้มเนาะ ไม่คุ้มฮะ เพราะยังไงเราก็มี Mega Cover อยู่แล้วนะฮะ เอาหรือเอา Power Moon มาดี Power Moon เขาจะ heal max เลือดขึ้นไป 65% นะฮะ ถามว่าผมอะมองสองชิ้นนี้ 2 ชิ้นนี้ 2 ชิ้นนี้ เขาบอกว่า Reflect Debuff ด้วย ถ้าสมมติผมซื้อ Moon Shield อีกนะ แต่ผมเอาเป็น Time Melting มาแล้วกัน Time Melting แล้วมีกล่องของขวัญมา เอาชุดเกราะออกมาฮะ แล้วก็หอยสัง วางไว้ตรงนี้ ชุดเกราะเดี๋ยวผมค่อยเอาขึ้น ผมไม่มีช่องฮะ ประเด็น เรื่องของเรื่องเลยไม่มีช่องครับ ไปกันต่อฮะ โอเค เดี๋ยวปลดล็อกขวดก่อนนะ <laughs> ผมอยากได้หอยทากสักตัว ฝ่ายตรงข้ามฮะ มาแล้วอาวุธหนักครับ Magic Staff คู่กับ Bloodthorn Bloodthorn อุ้ยอุ้ยอุ้ยสูสีสูสีทำไมเขาแรงกว่าทำไมเขาแรงกว่าได้ โอเค หยิบ mana orb มาฮะ reroll หนึ่งที่มีถุงมือ ไม่เอาแล้วฮะ ไอตัวอันนี้ดูดเลือดด้วย ผมอยากได้ช่องเพิ่มฮะ reroll หนึ่งที่หยิบอันนี้ออกมา มีดครับ ล็อกอันนี้ไว้ ล็อกอันนี้ไว้ 4 บาทด้วยนะ 4 บาทครับ 4 บาท 4 บาท อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมหาวิธีเอาชุดเกราะขึ้นก่อนนะฮะ แล้วก็ Time Melt ก็ไม่มีช่องอยู่ดี <laughs> ยังไม่มีช่องอยู่ดี อยากได้ช่องเพิ่มจังเลยฮะ ตอนนี้ ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้าม โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามครบเครื่องแล้วฮะ ครบเครื่องแล้วนะเนี่ย ครบเครื่องแล้วฮะ เจอ Burning Blade ไป เจอโมเตนไปฮะ Obsidian Dragon ด้วย ปุ๊บ แล้วอย่างแรงเลย แรงมากฮะ แต่นี้เราแบบยังทะเลาะกับช่องอยู่เลยฮะ reroll หนึ่งทีหยิบมาฮะ 1 และ 2 ฮะ mana orb ล็อกไว้ครับ แล้วก็วางของ วางของ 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 อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามครับ เป็น Fortuna Glaive Fortuna Glaive Fortuna Glaive ของแรงนะเนี่ย ของแรงฮะ ถ้าสมมติไอ้ก้อนหินนี่คริได้นี่เขาแบบอ่ะแล้วเดี๋ยวนะเขาไม่ได้ยิงเหรอ คือเขาไม่ได้ยิงเหรอ ยิงแหละ ยิง เอาอันนี้มาก่อนฮะ ปึ๊บ หันหน่อย หันหน่อย พอดีว่าผมต้อง craft <laughs> ต้อง craft มีด <laughs> ต้อง craft มีดฮะ หยิบอันนี้ออกมา reroll หนึ่งที มีช่องหน่อย ขอช่องหน่อยฮะ ช่องหน่อย ช่องหน่อยนึงช่องฮะช่องโอเคช่องมาแล้วครับช่องมาแล้วช่องมาแล้วเอาอันนี้วางไว้ตรงนี้กล้วยวางไว้ตรงนี้ลูกหนึ่งฮะแล้วก็ lucky clover เอานี้ออกมาหนึ่ง ทาเมลเอาหนึ่งครับเอาสองตอนนี้ผมใช้ stamina ไม่เยอะนะฮะไม่เยอะไม่เยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อนโอเค อันนี้วางนี่นี่วางนี่นี่วางนี่ ประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะเมื่อกี้ชั่งใจจะหยิบอันนี้ <laughs> เอาเป็น มีดเวทก็ได้ mana ผมน่าจะมีนะน่าจะพอฮะ น่าจะพอน่าจะพอปึ๊บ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  ทำไมมีดนี้มันเร็วเร็วกว่าละ 1.5 2.4 เอ้ยมีดพิษมันเร็วกว่าแล้วเนี่ยตี้โอเค ได้ buff มาแล้วฮะพอจะได้ buff มาบ้างแล้วฮะ reroll หนึ่งทีหยิบอันนี้มาอีกหนึ่งอัน วางไหนเนี่ยหยิบมาก่อนฮะ reroll เอานี้มาอีกหนึ่ง reroll ยาพิษล็อกไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจัดของใหม่อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามกำลังรวม Falcon Blade เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเราได้ตรง wave ที่3อาร์ตี้กรอบมีเยอะอยู่กรอบมีเยอะอยู่ฮะมีเยอะอยู่เป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยละตี้เฮ้ยเพลิน มีเกาะเยอะนี่มันเพลินจริงๆฮะ มันหายห่วงไปหลายเรื่องเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เรามี heat ปะเหมือนจะไม่มีเนาะเหมือนจะไม่มีเพราะฉะนั้นหยิบแค่นี้ฮะ reroll อันนี้ ไว้ใส่อะไรเดี๋ยวไม่ใส่ฮะไม่ใช้ด้วย reroll อันนี้วางนี้ก่อนปึ๊บ reroll อ่ะ mana อีกก้อนหนึ่ง mana อีกก้อนหนึ่งแล้วก็โล่มันเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมไม่ได้หยิบไอ้นี่มาเนาะ ไอ Heavy Drinking ไม่ใช่ไอ ชื่ออะไรนะ Power Moon ใช่ผมไม่ได้หยิบ Power Moon มาเนาะเมื่อกี้ผมก็คิดอยู่เอ๊ะผมได้หยิบมาหรือเปล่าไม่ได้หยิบเนาะอันนี้ล็อกไว้ครับไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามครับมีไม้ตะพดอันหนึ่งหุ้ยแรงนะเนี่ยของแรงนะเราอ่ะเขาเล่นของแรงมากแล้วโล่เขาขึ้นโล่เขาขึ้นแล้วเราแบบมีลบ debuff ไงมีลบ debuff ฮะหายห่วงหายห่วงแครอทเราแบบโคตรเจ๋งอ่ะอาร์ตี้60 cri มาจากไหนเนี่ย cri 60มาจากไหนอ่ะมาจากไหนอ่ะมาจากไหนอ่ะ มาจากไหน Falcon Blade เหรอเฮ้ย Falcon Blade เหรอเอ้ย cri 60เลยนะเนี่ยตอนนี้เรา cri 100เข้าไปแล้วฮะจะว่าไปมีดผมมันไม่ cri เนาะ ใช่ฮะมีดผมมันไม่ cri เดี๋ยวผมต้องหาปลอกคออีกอันหนึ่งฮะ หาปลอกคออีกสักอันหนึ่งอ่ะดึงมาไหม ไม่ดึงละไม่เอาไม่เอาไม่เอา reroll อันนี้ก็วางไม่ได้ฮะ reroll อันนี้ก็ไม่เอา reroll หยิบอันนี้ออกมาหนึ่งแล้วก็ หันไปอีกทางหนึ่งฮะมันต้องหันไปอีกทางหนึ่งฮะแล้วก็เดี๋ยวผมต้องหาปลอกคออีกอันหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ยปลอกคอไม่เหมือนจะไม่มีเนาะ ไม่มีเหรอเอาถ่านวางไว้ตรงนี้โอเค reroll หมดแล้วครับ Lucky Clover ขึ้นไปไปกันต่อครับ Wave ที่ 16 แล้วฮะ มีดผมมันไม่ได้ cri ผมก็เพิ่งสังเกต มีแต่ปลอกคอฝั่งทางนี้นะฮะ ฝั่งทางนี้ โล่มีเยอะ เฮ้ย คารักมีพอฮะ เราตีเพลินเลยฮะ ตอน <laughs> ตีเพลินนะ ตีเพลิน ตอนนี้ค่ารักเราเท่าไหร่แล้วเนี่ย 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เอ้า พอแล้วนี่ ดอกสองดอกนี้ผมขายทิ้งได้ฮะ ขายทิ้งได้ครับ รีโล เอาจริงๆ ตัวนี้ก็ดีนะ มานาด้วย หยิบออกมาก่อน หยิบออกมา หยิบออกมา มันวางได้แหละ มันวางได้ วางได้ วางได้ แต่ไม่รู้จะวางยังไงนะ ไม่รู้จะวางยังไงครับ ปึ๊บ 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 ถ้าสมมติวางนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ มันก็ไม่พออยู่ดี รีโหลดหนึ่งที ขออีกทีหนึ่ง ไม่มีอ่ะเนี่ย ผมหาปลอกคอไม่เจอฮะ ล็อกอันนี้ไว้ ล็อกอันนี้ไว้ แล้วก็อันนี้วางไว้แทนแครอท ได้ปะ นี่วางไว้แทนแครอท อันนี้วางตรงนี้ได้ วางไว้ตรงนี้ปุ๊บ ค่ารักเท่าไหร่เนี่ย 4 5 6 7 8 9 10 11 12 10 เดี๋ยวนะ 4 5 8 9 10 11 12 13 14 15 2 ดอกนี้ต้องเอาขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้วางนี้ก่อน <laughs> โอเค ไปกันต่อฮะ คือเดี๋ยวถ้าสมมติหวังพึ่งไอ้เจ้าฟอร์จูน่านี่เดี๋ยวมันจะ <laughs> ไม่ได้ buff เอาเนาะ เอาตีไปตรงข้ามมีแส้ฮะ เราเปิดมาตาได้ โอ้โห เราเด้ง เราเด้งเมื่อกี้ดึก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  น่าจะ stun โดน stun เอาตี ตี สูสีอยู่ ตัดตัด โอ้โห เกือบไปแล้ว พากได้ไม่ทันเมื่อกี้แบบ เฮ้ย เราเหมือนจะเสียเปรียบ แล้วเหมือนจะได้เปรียบ แล้วก็เสียเปรียบ แล้วก็ได้เปรียบฮะ ชนะกันฉิวเฉียดมากครับ ฉิวเฉียดไปเลย อันนี้วางนี้ครับ 1 และ 2 ฮะ แล้วก็ reroll 1ที อันนี้อีกอันหนึ่งอะ ไหนๆก็ไหนๆฮะ ไหนๆก็ไหนๆ ปอกคอครับมาแล้ว นี่วางไว้ตรงนี้ ล็อกอันนี้ไว้ 3 บาทใช่ไหม 1 2 และ 3 ครับ ซื้อมา เอ้า ซื้อขายเกิน เดี๋ยวผมจัดของใหม่อีกแป๊บหนึ่งนะ wave ที่ 18 แล้วครับ โอเค นับไปนับมา Lucky Clover ผมหายไปดอกหนึ่ง หายไปไหนก็ไม่รู้ หรือว่าผมขายเกินเมื่อกี้หรือเปล่า โอเค ไปกันต่อฮะ Lucky Clover หายไปใบหนึ่ง ไฟตรงข้ามมาเป็นกระทะชีสครับ เดี๋ยวผมลดเวลาหน่อยนี่เห็นไหมโอเค ครบแล้วฮะ ครบแล้ว ยังดีนะ ดอกแรกออกมาฮะ เอาตี เราเปิดอมตะครับ ทีนึงไฟตรงข้ามมานาเหมือนจะไม่พอฮะ มานาไม่พอ กระทะเป็นหมันมะเนี่ย กระทะเป็นหมันเปล่า อุ้ย มานาพอแล้วฮะ เมื่อกี้เพิ่งทักไปเราตี 60 90 100 ฮะ 90 60 ไม่ตายสักที เรียบร้อยฮะ เกือบไม่รอด กระทะมันสตาร์ทช้านะ แต่ถ้าสตาร์ทแล้วมันก็แบบไม่ดับสักทีอ่ะ ตอนนี้ Empower เราขึ้น 19 หน่วยฮะ มีดเรา damage 20 กว่า น่าพอใจมากฮะ น่าพอใจมาก cri ด้วยมั้ง cri ไหม cri 100ด้วย โอ้โห ชื่นใจฮะ ชื่นใจมากๆครับ damage นี่เห็นไหม 30 กว่า 30 กว่าเดี๋ยวนะ นาย damage 22 cri 37 เองเหรอ เขามีการ damage ใช่ไหม ใช่ เขาเปิด Battle Rage อยู่ฮะ เพราะฉะนั้นเขาจะลด damage อยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวไปตีกับชาวบ้านกันฮะว่ามันจะไหวแค่ไหนเนาะ สายนี้เล่นง่ายนะฮะ โชคดีด้วย ของออกมาไวด้วยฮะ History ครับ ไฟตรงข้ามมาเล่นหอกพิษอุ้ยเขาเล่นสายพิษฮะเล่นสายพิษปิดตาฮะพิษปิดตาเอ้ยเฮ้ยเรามีแครอทนะเรามีแครอทฮะ เรามีแครอทด้วยเรามี Moon Armor ด้วยฮะผมคิดว่าน่าจะสู้ได้นะน่าจะสู้ได้ครับเราตี้ เขามีป้องกัน critical ด้วยฮะป้องกัน cri เลือดไหลเป็นสายน้ำแล้วเรียบร้อยฮะ ป้องกัน critical หมวกนี้ฮะหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกฮะ 25% ป้องกันการ critical hit และบวก 30% ป้องกันการ stun นะฮะ ไอ้นี่ก็ stun ได้ด้วย เฮ้ยสายนี้เถื่อนแอบเถื่อนอยู่นั่นแหละมีตัดเลือดด้วยฮะมีหลายๆอย่างเลยอะโอเค ไฟตรงข้ามเป็นกระทะ กล้วยกระทะแครอทอ่ะเราตีไปก่อนฮะเกราะเราก็มีเยอะอยู่เกราะมีเยอะอยู่ผมเลยหายห่วงเนาะไฟตรงข้ามเปิดอมตะฮะเราก็เปิดบ้างครับเราตี แม่พอได้ไปขออีกเวฟนึงฮะไฟตรงข้ามเป็นสายดูดเลือดครับมีมังกรอยู่3ตัวฮะเป็นเวลาปกติแล้วกันเอาตี้เราเปิดมาตาด้วยเปิดมาตาด้วยเราตี้ไฟตรงข้ามดูดเลือดไม่ได้ฮะเรียบร้อยครับวันนี้โอเค ง่ายเนาะสายนี้เล่นง่ายนะเล่นง่ายครับแต่ว่าวันนี้โชคดีนะฮะที่แบบของออกมาไวมากๆนะผมรวม Falcon Blade ได้ตอน wave ที่3ใช่ไหมแล้วก็ Fortuna Hope ก็มีมีด2อันโอเคเลยฮะแล้วก็คิดถูกที่หยิบ Time Melting มานะครับเพราะว่า Time Melting เนี่ยมันจะยืดเวลาหลายๆอย่างออกไปอย่างเช่นตัวนี้ ไอ้ มงกุฎของเราเนี่ยมันยืดเวลาการเป็นอมตะเพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้นไปเลย 60% 6 2 12 ก็อีก 1.2 วินาทีก็กลายเป็น 3.2 วินาทีนะฮะส่วนแครอทก็คงสภาพ Empower เพิ่มอีกนะฮะ8 6 48 4.8 วิก็เป็น 12.8 วินาทีใช่ไหม ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ